สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำน้ำพริกนรกปลาแห้งนะคะ ค่ะ ก็จะมีกระเทียมเจียว หอมเจียว จากนั้นก็จะเป็นพริกป่น พริกจินดาป่นนะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าป่น น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ปลาช่อนทะเลแห้ง ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เราจะอบอยู่ที่ไฟ 160 นะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ครบ 15 นาทีแล้วนะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะ ไฟแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะ เอาให้เขากรอบนะ เนี่ยไม่ต้องเอาไหม้นะ เอาแค่กรอบก็พอ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะนำไปปั่นนะ ปั่นให้ละเอียด ก็ละเอียดประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นหอมเจียวนะคะ เราจะใส่น้ำตาลลงไปปั่นด้วยกันเลย น้ำตาลจะได้ละลายเร็วๆนะคะ เพราะว่านี่น้ำตาลเม็ดเขาใหญ่ไป เราก็จะนำลงไปปั่นพร้อมหอมเจียวเลยค่ะ เราก็จะเอาละเอียดประมาณนี้ค่ะ เราก็จะปั่นให้หมดเลยนะ กระเทียมเจียวก็จะเอามาปั่นเหมือนกันนะคะ ปั่นให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะ จากนั้นไปลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ปลาป่น กระเทียมเจียว หอมเจียว น้ำตาลเราบดไปกับปลาแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำตาลจะได้ละเอียดนะ จะได้ละลายเร็ว จากนั้นเป็นผงปรุงรสค่ะ พริกจินดาป่น พริกชี้ฟ้าป่น คั่วไฟอ่อนๆค่ะ คั่วไฟอ่อนๆไปจนกว่าจะ ทุกอย่างผสมเข้ากันดีนะคะ ค่ะส่วนหอมเจียวกระเทียมเจียวเราไม่ได้เจียวเองนะคะ ซื้อที่ตลาดนะ ดูยี่ห้อที่เขา ใหม่สะอาดนะคะ ตามท้องตลาดมีขายค่ะ เราไม่ต้องมาเจียวเองนะคะ สะดวกดีค่ะ ค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันดีนะ ค่ะ เราชิมดูแล้วนะคะ ดูเขาจะอ่อนจืดไปนิดนึง อ่อนเค็มไปนิดนึง เราจะเพิ่มผงปรุงรสลงไปค่ะ เพิ่มไป1ช้อนโต๊ะนะคะ เราชิมดูก่อนนะ ก่อนจะปรุงเพิ่มนะคะ ใครชอบผงชูรสก็ใส่ได้นะ แต่วันนี้เราไม่ได้ใส่นะ ใส่ ผงปรุงรสก็โอเคแล้วอร่อยแล้วนะคะ หรือใครชอบผงชูรสก็เพิ่มได้ เราเพิ่มไป ผงปรุงรสเพิ่มไปอีก1ช้อนโต๊ะนะ ค่ะ จากนั้นก็จะคั่วไปจนกว่าจะแห้งนะคะ ค่ะ เราก็คั่วมาสักพักหนึ่งแล้วนะ สีก็สวยดีละ สีสวยมาก รสชาติกลมกล่อม รสชาติจัดจ้านเข้มข้นค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ สูตรทำกินทำขายนะคะ น้ำพริกนรกปลาแห้งค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ